เพื่อนๆครับโดยหลักการแล้วเนี่ยการใช้น้ำของต้นทุเรียนจะขึ้นอยู่กับภูมิอากาศก็คือสภาพของความชื้นสัมผัสอุณหภูมิแสงแดดสายลมเป็นสำคัญก็คือในวันที่มีแดดมีลมความชื้นในอากาศสูงอุณหภูมิพอเหมาะสมเนี่ยต้นไม้ก็จะมีการคายน้ำในปริมาณมาก แต่ถ้าหากวันไหนที่อุณหภูมิสูงเกิน 35 องศาความชื้นสัมผัสในอากาศลดลงต่ำเหลือกว่า 40% สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้นทุเรียนของเราจะปิดปากใบทำให้ไม่สามารถจะดึงน้ำขึ้นไปในต้นเพื่อให้เกิดการคายน้ำได้สิ่งที่เกิดตามมาก็คือ อาการของซันเบิร์น จากการทดลองในแปลงการวัดค่าต่างๆเราพบว่าถึงแม้ว่าดินของเรานะครับจะมีความชุ่มชื้นมากอย่างเช่นว่าเราเพิ่งรดน้ำไปเมื่อเช้านี้เลยแต่ถ้าเกิดความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำอุณหภูมิสูงต้นทุเรียนของเราจะไม่สามารถดูดน้ำขึ้นไปใช้ได้อันนี้มันเป็นเพราะอะไรครับมันเป็นเพราะว่ากลไกในการใช้น้ำดูดน้ำของต้นทุเรียนขึ้นอยู่กับว่าเขาสามารถจะคายน้ำได้หรือไม่การคายน้ำของต้นทุเรียนมันก็จะสร้างแรงดึงในลำต้นแรงดึงจากบรรยากาศเนี่ยก็จะสร้างแรงดึงมาเปรียบเสมือนลำต้นเนี่ยเป็นเหมือนหลอดกาแฟที่ใช้ในการดูดน้ำจากโคนต้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสมมุติว่าเราลดน้ำไปนะครับน้ำในดิน มีปริมาณเพียงพอเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำในดินมีปริมาณเพียงพอเครื่องมือที่เราใช้วัดก็คือพวกเทนซิโอมิเตอร์หรือเครื่องวัดแรงดึงน้ำในดิน ค่าตรงนี้มันบอกเราว่าอะไรครับ อย่างเช่นกรณีที่เครื่องนี้วัดได้0หมายความว่าตอนนี้เราเพิ่งรดน้ำไปเมื่อเช้าดินมีความชื้นมากทำให้เทนซิโอมิเตอร์ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยก็สามารถจะกระเปาะดึงน้ำไปได้แต่ถ้าเกิดเรารดน้ำไปเมื่อเช้าแล้วผ่านมาตอนเย็นนะครับ เทนซิโอมิเตอร์อาจจะ ค่อยๆเคลื่อนที่จากเข็มสีน้ำเงินไปสีเขียว เนื่องจากน้ำในดินเนี่ย ส่วนหนึ่งระเหยไปในบรรยากาศอีกส่วนหนึ่ง ต้นไม้นำไปใช้ได้คราวนี้หลักการที่เราติดเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย เรามักจะติดอยู่2ค่าก็คือทางฝั่งขวามือนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตัวนี้ก็คือตัวที่ติดระดับความลึกประมาณ20เซนติเมตรตัวซ้ายมือที่40เซนติเมตร โดยหลักการก็คือต้นทุเรียนเนี่ยรากเขานะครับจะอยู่ที่ระดับลึก ประมาณ30เซนติเมตรและ ตำแหน่งที่เขาสามารถที่จะใช้น้ำได้ดีสุด คือตั้งแต่ผิวดินไปจนกระทั่งถึงประมาณ20เซนติเมตรเนื่องจากบริเวณผิวดินนะครับมันจะมีรากอยู่หนาแน่นมากเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำให้มั่นใจว่าเมื่อเขาต้องการใช้น้ำเนี่ยเขาจะสามารถดึงน้ำได้ เราก็ต้องรดน้ำให้เขาอย่างสม่ำเสมอแต่การรดน้ำเนี่ยมันก็มีคำศัพท์ที่ว่าดินมีความชื้นในระดับความจุสนาม หรือความชื้นในระดับชลประทานหมายความว่าเป็นความชื้นที่พอเหมาะพอสม ที่จะทำให้ น้ำเนี่ยไม่ถูกดินยึดไว้มากเกินไป หรือ ดินไม่อิ่มตัวไปด้วยน้ำ น้ำจะถูกดินยึดไว้มาก กรณีที่ดินเริ่มแห้ง อนุภาคของดินก็จะยึดโมเลกุลของน้ำ ส่วนดินจะเริ่มไม่ยึดน้ำ ก็ต่อเมื่อเราลดน้ำไปปริมาณที่มากเกินพอ อย่างเช่นที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับ เข็มอยู่ที่สีน้ำเงินเนี่ยเรียกว่าดินอิ่มตัวไปด้วยน้ำ ดินก็จะไม่ยึดน้ำและ ตรงนี้เป็นเทคนิคในการ ควบคุมปริมาณน้ำในดินให้มีความเพียงพอ หลายสวนที่ไปดูเนี่ยนะครับ ไม่เข้าใจเรื่องนี้อาจจะลดน้ำมากจนเกินไป หรือใช้หัวที่เป็นหัวขนาดใหญ่ พอลดน้ำลงไปแล้วเนี่ยน้ำท่วมไหลบ่าออกไป ดินไม่สามารถจะดูดซับน้ำไว้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของดินเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องทำให้ดินมีโครงสร้างที่ดีมีความร่วนซุย เพื่อให้มั่นใจว่าเขาสามารถที่จะเก็บกักน้ำที่เราลดลงไปได้ คราวนี้พอเรามีไอ้เจ้าเครื่องที่เรียกว่าเทนโดมิเตอร์หรือวัดแรงดึงของน้ำไอ้เนี่ย ต่อไปเราก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องของความต้องการน้ำในต้นทุเรียน ทุเรียนแต่ละต้นเนี่ยความต้องการน้ำเขาเนี่ยไม่ได้ว่าเราลดน้ำไปแล้วเนี่ยเขาก็จะกินน้ำสู่แบบซวบซวบซวบเลยนะ แต่เขาจะใช้รากในการดูดน้ำขึ้นไป แล้วบริเวณโคนต้นเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามีรากอย่างเดียวนะครับ มันจะมีพวกหญ้า มีพวกดินแล้วก็น้ำตัวหนึ่งก็ระเหยขึ้นไปในบรรยากาศ อีกส่วนหนึ่งถูกรากดึงเข้าไป เขาก็มีสูตรการคำนวณนะครับ การคำนวณค่าของการระเหยของน้ำหรือการใช้น้ำของพืช เรียกว่าค่า ETO แหละ วันหนึ่งอย่างเช่นว่าระเหยไปจากผิวดินเนี่ย3มิลลิเมตร5มิลลิเมตรพอเอาไปคำนวณต่อทรงพุ่มประมาณ 3-5 เมตร มันก็จะกินน้ำอยู่วันละประมาณ 140-250 ลิตร คือไอ้น้ำที่กินเนี่ยไม่ใช่ต้นทุเรียนกินอย่างเดียวนะครับ มันทั้งระเหยทั้งต้นทุเรียนกินไปด้วยเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราลดน้ำแน่นอนครับไม่มีใครจะกะเกณฑ์ได้เลยว่าน้ำนี่ฉันให้เฉพาะทุเรียนของฉันนะอย่าให้ต้นหญ้าอะไรเอาไปใช้หรืออย่าให้มันซึมไปในดิน หรืออย่าให้ระเหยไปในอากาศเรากำหนดงั้นไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราจะลดน้ำแต่ละวันเราก็คือลดน้ำตามค่าการใช้น้ำหรือค่าการระเหยของน้ำซึ่งที่คำนวณมานะครับก็คือวันละประมาณ 140-280 ลิตร คราวนี้ถ้าเกิดเราลดวันเว้นวันก็อาจจะคูณ 2 ไป เพื่อให้มั่นใจว่าอะไรครับ เพื่อให้มั่นใจว่าในดินเนี่ยยังมีน้ำที่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมกับต้นทุเรียนเขาเอาไปใช้ได้ หมายความว่า ดินมีความชื้นเพียงพอรากทุเรียนก็สามารถจะดูดน้ำขึ้นไปใช้ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ที่ชาวสวนยุคใหม่จะต้องมีความเข้าใจ เนื่องจากการที่ทุเรียนขาดน้ำก็ทำให้การเติบโตหยุดชะงัก หรือ ช่วงไว้ดอกไว้ลูกมีผลกระทบหมดเลยครับผม แต่ถ้าเกิดเราให้น้ำมาเกินไปสิ่งที่เกิดตามมาอาจจะเกิดโรครากเน่าโคนเน่า หรือเปลืองน้ำโดยไม่จำเป็นก็ได้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสาระความรู้จากยามทำเกษตรใจเกษมนะครับ พี่ยามก็จะเล่าเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ให้เพื่อนๆสามารถจะนำปรับไปใช้ได้นะครับ ขอบคุณปุ๋ยตาปลาเท้าปุ๋ยเคมีอินทรีย์ที่มีอินทรีย์วัตถุสูง เหมาะสำหรับการใช้ในบ้านเราที่ดินมักจะมีอินทรีย์วัตถุต่ำแล้วก็ธาตุอาหารในปุ๋ยก็มีในปริมาณครบถ้วน ปุ๋ยอินทรีย์เคมีตาปลาเท้าไม่ทำจากปลานะครับปลาเท้าหมายถึงว่ายี่ห้อตาปลาเท้าแต่เป็นปุ๋ยที่ทำจากกระดูกป่นจึงมีอินทรีย์วัตถุสูงอย่าง 1630 นี่สูงถึง 30% แล้วก็มีไนโตรเจน 16 ฟอสฟอรัส 3% มีแคลเซียม เหมาะสำหรับการส่งเสริมการเติบโตของพืชช่วงที่กำลังทำชุดใบขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ